ผมชื่อจิ้งครับ คนนั้นก็คือพี่กาย แฟนของผมที่คบกันมา3 ปี
ผมชอบดูตอนพี่ Working Life มากเลยครับ
ไอ้กายมึงฝากอยู่เวรแทนกูหน่อยดิเออนะเพื่อนนะเฮ้ยรับมือ ไปฮะ
ผมว่าเขาคงไม่มาแล้วล่ะครับ
เมื่อไหร่มึงบอกว่าเขาเข้าใจงานที่พวกเราทำกันไงวะรอบนี้ทำไมเลิกง่ายจังอะ
จะให้ผมช่วยอะไรครับ
ช่วยง้อจิ้งให้หน่อยได้ไหมครับ จิ้งจิ้งจิ้งอย่าไปนะน้องจิ้ง
กูเลิกกับพี่เขาละ
ฮะ
แล้วมึงไปนอนไหนมา
มึงอะจะมาอยู่ห้องกูนานแค่ไหนก็ได้เหมือนสมัยก่อนไง
เราจะปกป้องจิ้งเองขอบคุณนะคณะ
ไม่
มึงนี่ก็เลิศเนาะ
หนึ่งป่ะ
กำลังง้อแฟนอยู่
ไม่ตลก
จิ้งไม่คุยกับกูซ่าคำ
พี่เป็นพยาบาลที่ดีมากเลยนะครับ เป็นแฟนที่เคียร์มาก
นี่คือแคนดี้วิเศษที่เองสามารถขอพรได้3 ข้อ
บ้าปะเนี่ยวิเศษจริงดิกูขอก่อนเลยนะกันงานหนึ่ง
หมอเจ้า หมอเจ้า
กูพาอาจารย์หมอคนใหม่มาแนะนำ
เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าครับ
คิดออกยัง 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 Give me one more chance, my candy. Can you come back to me? Can you come back to be my candy? Can you come back to me? Can you come back to be my candy? Can you come back to me?
อยากขอโทษอะไรที่ร้ายๆ
Can you come back to me? Give me one
จะดีเหรอ
ดีสิ แล้วหายโกรธหรือยังล่ะ
บอกจริงๆนะ
จริง
จริงเหรอจริง
จริงจริง
Give me one more chance, my candy.